ไทยจับตาเฝ้าระวังไข้หวัดนกอย่างใกล้ชิดเป็นอย่างไร วันนี้มาฟังกันครับ การระบาดของไข้หวัดนกทั่วโลกนะครับ ทั้งในคนและสัตว์ปีกมีแนวโน้มรายงานเพิ่มสูงขึ้น จากการรายงานผู้ป่วยไข้หวัดนกในประเทศกัมพูชานะครับ พบผู้ป่วยสองรายครับ แต่ในประเทศไทยนะครับยังไม่พบการรายงานผู้ป่วยครับ และยังไม่พบการรายงานโรคไข้หวัดนกในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จากการประเมินความเสี่ยงนะครับ ไทยมีสิทธิ์ที่ไข้หวัดนกจะกลับมาระบาดอีกครั้งครับ วิธีการป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดนกที่ดีที่สุดนะครับ คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกโดยตรง และสารคัดหลั่งของสัตว์ปีกโดยตรงครับ หากมีการสัมผัสนะครับ ควรใช้สบู่ล้างมือให้สะอาดครับ และผู้ที่ต้องทำงานร่วมกับสัตว์ปีกนะครับ ควรมีอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อครับ เช่น หน้ากากปิดจมูก แว่นตา ถุงมือ และล้างมือให้สะอาดนะครับ ภายหลังจากการสัมผัสสัตว์ปีก รับประทานเนื้อไก่และไข่ที่ปรุงสุกครับ ในปัจจุบันนะครับยังไม่มีวัคซีนป้องกันไข้หวัดนกครับ แต่แนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะครับ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ กรมควบคุมโรคนะครับแนะยึดหลักสุกร้อนสะอาด คือการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกครับ หากมีรูปรสกลิ่นสีผิดปกติ ไม่ควรนำมารับประทานครับ ส่วนอาหารที่เก็บไว้นานเกิน สอง ชั่วโมงนะครับ ต้องอุ่นร้อนก่อนรับประทานทุกครั้งครับ หากมีไข้ไอปวดเมื่อยร่างกายนะครับ หอบเหนื่อย หรือมีประวัติการสัมผัสสัตว์ปีกนะครับ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการของโรคครับ โดยสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคหรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี